สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมอยู่สูงมากนะ <laughs> วันนี้นะครับมาพบกับเจมส์และรายการ Live Like Love วันนี้นะครับเจมส์จะพาคุณผู้ชมทุกคนหลีกหนีความวุ่นวายครับ มาที่คุ้งบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการครับ ที่นี่เนี่ย ถูกขนานนามว่าเป็นป่าใกล้กรุง หรือว่าเป็นปอดของคนกรุงเลยก็ว่าได้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ แนะนำให้มาแบบชิลๆครับ สถานที่แรกเลยนะครับ ที่เจมส์จะพาคุณผู้ชมไปนั่นก็คือสถานที่ที่เอาไว้เช็คอิน หรือว่าถ่ายรูปเก๋ๆลงโซเชียลของเราบอกเลยว่าไม่ซ้ำแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าจะเป็นที่ไหนไปกันเลย ทะดามถึงแล้ว หลายคนอาจจะงงนะครับว่าวนทำไมวนทำไมผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน คือที่นี่เนี่ยเป็นหอดูวิวชมนกครับ หอนี้เนี่ยเอาไว้ชมวิวในมุมสูงของสวนนี้ได้ แล้วก็สามารถชมนกได้ในตอนเช้าในตอนกลางวันก็แล้วแต่ใครจะสันทัดนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนั่นคือว่าเราสามารถมาถ่ายรูปได้ คือเราจะให้เพื่อนเราเนี่ยอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ แล้วเราก็อยู่ข้างล่าง เราอยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็สามารถ create ท่าได้อาทิเช่น ฮันแน่ผมมีความ create ในการเล่นท่า BMX จะบอกอย่างนี้เหมือนลอยปุ๊บอะ นี่เป็นแบบว่า นี่เป็นไงขี่จักรยานท่ายาก ก็แล้วแต่คนชอบเผื่อบางคนอยากได้รูปที่แบบแปลกตาแปลกประหลาดอะไรอย่างนี้ แต่ผมก็บอกว่าผมมี น้องๆทีมงานที่นี่ครับ เดี๋ยวจะมาเป็นแบบให้ดูว่าเราจะสามารถ create สรรสร้างอะไรได้บ้างจากท่านี้ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูมาเร็วเราอะมาเร็ว ขึ้นมาข้างบนแล้วบอกได้เลยว่าเหนื่อยพอสมควรเพราะว่าค่อนข้างสูงแต่มองจากข้างบนลงไปเนี่ยสวยเลยละกันเดี๋ยวเอาจักรยานนอนได้เลยฟ้าบนอนไว้กับพื้น อย่าให้จักรยานเขาเป็นรอยนะ ตอนนอนลงไปเลย เหมือนแบบว่าขี่ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนอย่าให้เลยมากถอยหลังมาถอยหลังมาดีมากพื้นสะอาดแล้วตอนนี้เร็วอีกนิดเดียว โอเคอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวเราอีกท่าหนึ่งเราจะเอาหัวเนี่ยมาไว้ตรงแฮนด์แล้วขาชี้ไปนู่นเลย ยอดเยี่ยมขอบคุณที่ทำให้พื้นสะอาดใช่แล้วเฮ้ย นี่มันท่าอะไรวะเนี่ย ได้รูปแล้วครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถถ่ายรูปเช็คอินเก๋ๆได้แล้วเราก็จะไปเที่ยวธรรมชาติซึมซับกับธรรมชาติต่อน่ารักอยู่นะ ไปครับ ที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแรกนะครับของคุ้งบางกระเจ้าครับนั่นก็คือสวนศรีนครเขื่อนขันหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าคุ้งบางกระเจ้านั่นเองและเป็นสวนสาธารณะที่แตกต่างจากสวนสาธารณะอื่นนั่นก็คือพันไม้นานาชนิดครับที่มีอยู่เต็มไปหมดและบางจุดของที่นี่นะครับยังคล้ายกับป่าตามธรรมชาติอีกด้วยเพราะฉะนั้นครับที่นี่เลยกลายเป็นสวรรค์นะครับของนักเดินนักวิ่งนักปั่นต้องห้ามพลาดที่นี่โดยเด็ดขาดเลยและตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนจักรยานแล้วจะพลาดได้ยังไงเล่าเราจะไปปั่นจักรยานเที่ยวรอบที่นี่กันครับไปดูกันเลยฟู เจมส์ต้องขอบอกว่าห้ามพลาดนะครับสำหรับใครที่มาคุ้งบางกระเจ้าก็อย่าลืมมาที่สวนบางกระเจ้าด้วย และตอนนี้จะไปที่ไหนขอให้ติดตามครับเพราะว่า เป็นไฮไลท์ไม่แพ้กันบอกเลยว่าไปเลยจ้า และวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับพี่ๆกองทัพเรือนะครับที่เอาเรือมาให้เราได้สัมผัสกับอีกหนึ่งบรรยากาศคือต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะสามารถเดินไปได้ด้วยสะพานข้างบนที่เห็นอยู่นะตรงนี้ประมาณ400 เมตรนะครับก็จะถึงป้อมที่ว่านี้เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับแล้วจะเก็บบรรยากาศข้างล่างในน้ำมาฝากด้วยครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ ขออนุญาตขึ้นเรือครับ ปั๊บปั๊บ ไปครับ เรามาถึงแล้วครับที่ป้อมผีเสื้อสมุทรครับที่นี่ครับเป็นพิพิธภัณฑ์ณปัจจุบันนี้นะครับและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จะให้ความรู้กับเราทางด้านประวัติศาสตร์ด้วย เดี๋ยวตามเจมาเลยนะครับ
เจมส์ เจมส์เดี๋ยวก่อนเฮ้ยโอ้โห
ผ
นี่
มไม่ได้นัดพี่
ไม่ต้องนัดเลยพี่รู้ว่าเองมาเที่ยวที่นี่แล้วทำไมไม่บอกกันเลย
นี่ผมไม่บอกว่าผมไม่ได้อยากให้พี่มาพี่มาเนี่ยมันจะทำลายสถานที่เขา
ไม่ต้องอยากให้พี่มาพี่มาเองใจมันถึงใจแน่ใจถึงใจน้องปั๊บปั๊บรู้เลยอยู่ไหนมาเลย
ขอโทษแทนพี่เอ็มด้วยครับ
เจมส์รอด้วยเจมส์คุยกับพี่ก่อนถ้าเจมส์ไม่คุยกับพี่ไม่มีใครคุยกับพี่แล้วนะเว้ย
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่
สวัสดี
ผมครับ
เมธี
ครับ
สวัสดีครับ
ที่มาที่ไปว่าทำไมถึงชื่อว่าป้อมผีเสื้อสมุทรครับ
ป้อมทั้งหมด24ป้อมในร่องน้ำเจ้าพระยาเนี่ยปุ๊บเนี่ย
ครับ
ทุกป้อมจะมีชื่อที่น่ากลัว
ครับ
ป้อมผีเสื้อสมุทร
ครับ
ป้อมนาคราช ป้อมเสือซ่อนเล็บ
โอ้โห
ทุกป้อมมีความน่ากลัวหมดครับผม
ครับอันนี้คือ เรียกว่าเป็นปืนใหญ่ใช่ไหมครับ
อันนี้คือปืนที่ทันสมัยสุดในยุคนั้น สถานที่แห่งนี้ถูกสร้างตั้งแต่รัชกาลที่2สร้างรัชกาลที่3ซ่อม
ครับ
รัชกาลที่5ใช้งานรศ112
แล้วมีชื่อไหมครับผมคุ้นๆว่าเป็นปืนเสือหมอบใช่ไหมครับพี่เมธี
ใช่ คือจริงๆแล้วปืนชื่ออาร์มสตรองแต่ว่าลักษณะของเขาเวลายิงเสร็จแล้วหมอบลงอัตโนมัติ
ครับ
ครับ
ก็เลยเรียกกันว่าปืนเสือหมอบ อันนี้คือห้องเก็บ
ว่าง่ายๆที่เรายิงที่นี่
ลูกปืนใหญ่สำหรับ ใช้ยิงกับปืนอาร์มสตรอง
แล้วอย่างเงี้ยครับมีไว้ทำไมล่ะครับเป็นรู
น้องเจมส์ลองตะโกนดู
ฮัลโหล เฮ้ย
โอ้โหปิยะอยู่ข้างใน
อะไรอ่ะ
กล้อง โอ้โทษ
น้องเอ็มลองเข้าไปอยู่ในห้อง
อ๋
เหรอครับ
ลองเข้าไปอยู่ได้
อ
ไม่เป็นไรมีแตะงูครับ <laughs> ไอ้หนูเอากุญแจมาลูก
เฮ้ยเดี๋ยวมันอุ้ยมันมืดมากเลยข้างในเนี่ยไม่ต้อง
มันไม่มีอะไรมีแค่งูเห่า
ไม่ต้อง
<laughs> มันไม่กัดหรอก
เอาแง้ม
พี่เอ็มได้ยินเปล่า
ได้ยิน
ได้ยินชัดไหม
อะไรนะ
ไม่ใช่แล้ว
ได้ยินชัดไหม
ได้ยินชัดแจ๋ว
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
เฮ้ยเราโทรคุยกันดีกว่าไหม
พี่เมธีครับที่นี่คือ
ครับผม อันนี้คือห้องเก็บดินปืน
แล้วอย่างเสาข้างบนนี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะครับ
เสาข้างบนนั่นคือเป็นท่อระบายอากาศเพราะว่ารับลมแล้วก็ถ่ายลม
อ่า
หมายความว่าในห้องนี้จะต้องไม่มีความอับชื้นไม่เย็นไม่ร้อน
อย่างที่ผมเห็นธงที่เป็นอย่างเงี้ยธงไทยแบบสมัยเก่า
ธงอันนี้คือธงช้าง ก็คือเป็นธงชาติสยามเรายุคที่ 4ที่เอาขึ้นให้ดูเพราะว่า
อ๋อ
เราต้องการให้รู้ว่าน้องเนี่ยกำลังเดินเข้ามาในสู่ดินแดนของรัชกาลที่2 3 5
โอ้ยเป็นในยุคของสยามประเทศ
ครับ
นอกจากป้อมแล้วเนี่ยผมจะไปดูเรือรบครับ
ครับที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า
ครับผม ได้
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่เมธีมากๆครับสวัสดีครับ
ไหนๆก็มาแล้ววันนี้จิตใจมันฮึกเหิมอ่ะรู้สึกแบบว่าอยากจะเป็นชายชาติทหารไหนไปเรือรบอยู่ไหน
พี่ไปทางนี้เลย
ไปเรือรบไป
ไปเดี๋ยวเจอกันพี่ไปเจอกัน
เฮ้ยเจม
ฮะ
เรือรบอยู่ไหน
ทางนี้ไง
แล้วเอ็งไปไหนอ่ะ
ไปทางนี้
เอ้ยไปด้วย อย่าแกล้งกันดิ เฮ้ย
ข้างหลังพวกเราสองคนนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กลองครับผมเป็นเรือรบที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดนะครับของชาติไทยและอันดับ2ของโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าเรือรบลำนี้นะครับมาประจำการที่ประเทศไทยนะครับในปีพุทธศักราช 2479 และปลดประจำการเมื่อตอนปีพุทธศักราช 2539 ครับหรือว่าประจำการเนี่ย เกือบ 60 ปีเลยพอปลดประจำการแล้วเนี่ยเรือลำนี้เนี่ยก็ได้ทำการอนุรักษ์ไว้และเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งให้บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถมาท่องเที่ยวแบบที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนั่นเองแล้วถ่ายรูปข้างนอกเสร็จเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างในกันดีกว่า
หามุมสวยๆให้พี่หน่อย
ครับพี่
นี่พี่จะถ่ายรูปกับปืนนี่พี่สามารถทำเสียงปืนได้ทุกชนิดนะเว้ย
ปืนใหญ่เสียงไง
ปืนใหญ่เหรอปึ้ง
ปืนกลอะไรเป็นไง เฮ้ยอันนั้นมันกลหลับ ยิงเลยพี่ตับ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  และนี่แหละครับผมคือพิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กรองนะครับ ที่หน้าก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
เฮ้ยยังมีอีกเหรอ
ผมบอกพี่หรอกผมไม่อยากให้พี่ตามมา
เฮ้ยแค่นี้มันยังเจ๋งไม่พออีกวะ
ไม่พอสิครับพี่
เฮ้ย
เชิญค่ะ
นี่ครับ
แล้วเป็นขนมปังตัวใหม่ทานเพิ่มไหมคะพี่20 บาท
ไม่เป็นไรครับ
12 บาท ใส่ถุงไหมจ๊ะ
ไม่ใส่ครับ
ขอบคุณที่มารับถุงค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ซื้อของอิ่มท้องไปเที่ยวต่อดีกว่าไปครับ
โอ้ถึงแล้วเอาละ
ถึงแล้วพี่
โอ้โหสวยมากเลยนี่ต้องไปถ่ายรูปกันหน่อยเฮ้ยแจมตามมา ตอนนี้นะผมเนี่ยหาเจมไม่เจอนะฮะไม่รู้ว่าไปเก็บภาพสวยๆอยู่ตรงมุมไหนนะฮะเดี๋ยวจะไปหาเจมกันก่อนดีกว่าครับไปครับผม เจม เจมอยู่ไหนเนี่ย เจม โอ้ย อยู่ไหนของเขานะ เอ้ยนี่ได้เจอนะ
งาม เฮ้ย
โธ่
โอ้ยพี่เอ็ม
ว่าแล้วว่าจะต้องมาแอบหามุมถ่ายรูปสวยๆอยู่คนเดียว
แน่นอนแหละก็ผมบอกแล้วผมไม่อยากถ่ายรูปกับพี่เอ้ยไม่ใช่ผมไม่อยากมาเที่ยวกับพี่
ทำไมเอาเที่ยวพี่ผิดตรงไหน
โอ้ยผิดตั้งแต่พี่มาแล้วแต่ผมบอกว่าผมได้รูปสวยๆเยอะเลยพี่ดูสิ นี่มีนกแบบนกโฉบมากิน
เฮ้ยโอ้โหภาพนี้สวย
นะ นี่แล้วพี่ดูตอนมาที่ตกดินน่ะอย่างสวย
อุ้ย
นี่ผมแอบถ่ายวิดีโอมาด้วยนะ
เฮ้ยโอ้โหไม่บอกเลย
นี่ดูดิ นี่มันน่าจะกัดนิ้วพี่ไปแล้วจริงๆอ่ะ เราพี่ไป ให้อาหารนกนะดีไหม
เฮ้ยดีมากเลยบินกันมานี่บับ นี่โอ้โหให้กากเลยพอ
ครับอ๋อ
พี่ทำคนเดียว
โอเคโอเคโอเค
ขอบใจมากที่แนะนำพี่
เป็นไงผมบอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยเราเต็มอิ่มกับธรรมชาติและสถานที่ท่องเที่ยวเรามาเที่ยวธรรมชาติอย่างนี้ครับเช่นเคยเราต้องมีสิ่งที่ทำเพื่อธรรมชาติเช่นกัน นั่นคือการรักษาสิ่งแวดล้อมหรือว่าการนำขยะเนี่ยที่เรากำลังจะแบบหย่อนปุ๊บปั้งกลายเป็นขยะแต่เรากำลังจะแบบไม่หย่อนเราเก็บขึ้นมา
บ้าง ปุ๊บ
กลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่กลับมามีค่าอีกครั้ง
อย่างวันนี้มีอะไรมานำเสนอฮะ ป้าพา
นี่เป็นที่ใส่ช้อนกับส้อม
ม อะไร
อันนี้ดูเหมือนของใหม่เลย
เฮ้ย
ซึ่งอันนี้ใช้งานได้จริงๆแล้ววิธีการทำก็ไม่ได้ยากด้วย
ทำยังไงเจมส์
นี่ก็เป็นกระป๋องพี่วิธีการนึงก็คือว่าเราก็ตัดเราก็สอย
ฮะ ตัดขอบมา
คมแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วไอ้ต่อไปเนี่ยเราก็เติมสีได้เลยและอีกอันหนึ่งคือเราก็เอาเขียงมาเขียงที่เราใช้แล้วก็ได้
อ๋อนี่เขียงอ่ะเนี่ย
อันนี้เขียงพี่ก็จะเป็นเขียงเก่าๆเราก็เอามาทาสีแล้วก็ยึดด้วยน็อตกันแล้วก็ตกแต่งแล้วมันก็จะดูแบบมีมูลค่ามากขึ้นเห็นไหม
โอ้ ย โอ้ โอ้โหเยี่ยมเลยอ่ะ
มาเที่ยวธรรมชาติเราซึมซับธรรมชาติเราก็ต้องรู้จักรักษาธรรมชาติเช่นกัน
แม่คมกริบเฉียบมากพี่ชอบมากเลยพี่ขอแล้วกัน
ไม่ได้พี่ผมอุตส่าห์ทำมาผมเอาไป
ฮะ เจมก็มีความสามารถเจมก็ทำใหม่ได้นี่
ไม่ได้ไม่ได้พี่อยากได้พี่ก็ไปทำเองพี่ก็หาขยะแถวบ้านทำเอง
โอ้โห
<laughs> แล้ววันนี้นะครับก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับกับรายการ Live Like Love แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
Live Like Love
Subscribe นะครับ Channel 7-Eleven Thailand ครับเดี๋ยวผมจะพา
7-Eleven Thailand ครับ
พี่เอ็มไปเที่ยวที่ Amazing กว่านี้อีกครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
มันจะธรรมชาติขึ้นอีกธรรมชาติธรรมชาติเพราะว่าเรารักธรรมชาติเรารักโลกของเราและเราจะรักษาธรรมชาติไปอีกยาวนานสวัสดีครับ